สวัสดีค่ะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว บอนสีของเพื่อนๆเป็นจั่งใดบ้างแน่น้อค่ะ เริ่มทิ้งใบลงหัวกันหรือยังน้อ นี่มะลิพามาเบิ่งบอนสีมะลิค่ะ ทิ้งใบลงหัวแล้วค่ะ บอนเลี้ยงนอกตู้มักจะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ พอเข้าหน้าหนาวแล้วก็จะทิ้งใบลงหัว เหลือแต่กระถางคนโลนอยู่ค่ะ แต่มะลิก็ยังมีตู้บอนสีอยู่ตู้หนึ่งเนาะค่ะ เอาไว้ถ้าเก็บแม่พันธุ์ เวลาหน้าหนาวเราก็เอาแม่พันธุ์เขาเข้าไว้ในตู้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเบิ่งใกล้ๆค่ะ บอนสีที่เห็นเป็นสีชมพูสดใสอยู่นี่ก็คือบางใหญ่ บอนสีชนิดนี้มักจะแตกกอเป็นฟอร์มกอสวยงามค่ะ หนึ่งเดียวในจักรวาลเหลืออยู่3ใบ นารีบูรพา กระถางนี่ก็คือศรีปราชญ์ค่ะเพื่อนๆ พรหมพิมาน ผาซ่อนแก้ว อันนี้รับบินค่ะ มะลิเอฟมาใหม่ยังอยู่ในกระถาง3อยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนให้เขา เอฟมาไว้เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ เทพเทวาก็ยังคงแดงสดใสอยู่ค่ะ หกลงก็เริ่มทิ้งใบแล้ว ต้นที่เขายังคงทนก็ยังมีอยู่เด้อค่ะ ตั้งบอนบ้านๆนี่อันนี้บ่ทิ้งกอจักเทียนี่ ทับทิมชมพู ทับทิมแดง ใบแหลมเลี้ยวยาวนี่ก็คือ ยักษ์รามสูรค่ะ ใบเขาแข็งแรง ก้านแข็งแรง ลำต้นแข็งแรง เหมาะสำหรับเลี้ยงนอกตู้ค่ะ ลงหัวแล้วเขาก็งอกหน่อขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ นางวิชุดานะยังคงสวยอยู่เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเบิ่งบอนสีที่อยู่ในตู้ค่ะ ต้นเล็กๆก็ยังมีเนาะค่ะ บอนสีเลี้ยงในตู้ ต้นงามต้นบอ ยัดเขาไว้ในนี่แหละ มันสบายอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเรา บ่ใครได้รดน้ำ เบิ่งดูค่ะ มหาชัย พระนารายณ์ เลี้ยงในตู้ก็จะดีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่า เขามีน้ำขังบ่ค่อยได้รดน้ำกันดอก ฝั่งนั้นก็ยังมีสวยๆค่ะ เดี๋ยวขยับไปดูก่อน ว้าว แดงจึ่ง หงหยกค่ะ แดงจึ่งเลยนี่ หยดเลือดนางพิมพ์ บอนสีชนิดนี้ก็จะใบแข็งก้านแข็ง เลี้ยงได้ทนคัก บ่วายความสวยความงามจักเทื่อเบิ่งยามใดก็สวยงาม ใบบักใหญ่ พื้นใบจะเน้นออกไปทั้งสีขาวเนาะ มีเม็ดสีกัดมาสีแดง อันนี้คือหยดเลือดนางพิมพ์เนาะค่ะบ่แม่นหงสุวรรณ ถ้าหงสุวรรณดูกเขาจะสีแดง แต่ว่านี่คือหยดเลือดนางพิมพ์บ่มีดูกสีแดงจากพื้นเขาจะเน้นออกขาวๆ พื้นใบเขานะคะ มุมนั่นก็ยังคงสวยงามอยู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าหนาวเราก็จะเก็บแม่พันธุ์เขามาไว้ในตู้นี่ล่ะค่ะ ไว้ถ้าเบิ่งโดนๆ จ๊ะเอ๋เมียวเมียว <laughs> แมวน้อยค่ะเพื่อนๆ ยามเช้าก็มาย่างเลาะสวนบอนสีคือกันแมวน้อย กำลังเป็นตาฮัก ส่วนนี้ก็คือหงส์เหินค่ะ ส่วนใหญ่ บอนสีใบสีเขียวเขาจะเหมาะสำหรับเลี้ยงนอกตู้ เพราะว่าเขาจะทนเนาะค่ะ ด้านนี้จะเป็นบอนสีต้นเล็กค่ะ ที่เฮาผ่าหัวแล้วเขางอกเกิดมาใหม่ อยากลงหัวดีหลายจับผ่าหัวซะเลย งอกขึ้นมาใหม่แทงหลอดงามๆเด้อล่ะ นางเสือดาว บอนสีชนิดนี้เลี้ยงง่ายค่ะ หัวมักใหญ่ใบก็ใหญ่ ผ่าหัวนี่ว่ามันเกิดเบิดซุ ชิ้น มีแต่ต้นเล็กๆ กระถางเล็กๆ กระถางสาม เพาะพันธุ์ไว้ สำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เอาไว้ คลิปหน้าสิมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิบ้านทุ่งแหน่เด้อค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ